เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วง เล่าอนาคตนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ PM 2.5 ภายในอาคารนะครับซึ่งจากการศึกษาในค้นพบว่ามี ความเลวร้ายหรือว่าย่ำแย่กว่า PM 2.5 ที่อยู่กลางแจ้งนะครับเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวพูดคุยกับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธรรมรัตน์พุทธไทยอาจารย์ประจำคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลในช่วงเล่าอนาคตนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบ box set ไดอารี่ จากธนาคารออมสินนะครับจำนวน1รางวัลเท่านั้นท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับ จะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเล่าสู่กันฟังแล้วก็ส่งคำตอบมาใน Inbox ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ วิธีการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครในทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ และสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการผ่านทาง Facebook แล้วก็มีการกดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีและนอกจากนี้นะครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่ เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนในคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อ GSB D Home สร้างบ้านเพื่อคนไทยนะครับ สินเชื่อนี้ เหมาะสำหรับการส่งเสริมกิจการ ของผู้ประกอบการที่ต้องการก่อสร้างที่อยู่อาศัยเพื่อผู้มีรายได้น้อยนะครับซึ่งจะต้องมีราคาจำหน่ายหน่วยละไม่เกิน 1,500,000 บาทนะครับ โดยธนาคารจะคิดดอกเบี้ย2 ปีแรกอยู่ที่ร้อยละ 3.50 ต่อปีแล้วก็มีระยะเวลาในการชำระคืน4 ปีนะครับนี่เป็นข้อมูลทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อ GSB D Home สร้างบ้าน เพื่อคนไทยนะครับซึ่ง เหมาะสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการจะ จัดทำโครงการที่อยู่อาศัยเพื่อผู้มีรายได้น้อยนะครับโดยจะต้อง มีราคาจำหน่ายหน่วยละไม่เกิน 1,500,000 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ยจะเป็นแบบคงที่ ขอไปครับอัตราดอกเบี้ยช่วง2ปีแรกนะครับธนาคารจะคิดอยู่ที่ร้อยละ 3.50 ด้วยกันแล้วก็มีระยะเวลาในการชำระคืนนาน4ปีนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อ GSB D Home สร้างบ้านเพื่อคนไทยซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่ต้องการส่งเสริมและก็สนับสนุนผู้ประกอบกิจการโครงการที่อยู่อาศัยเพื่อผู้มีรายได้น้อยซึ่งจะต้องมีราคาจำหน่ายยูนิตละไม่เกิน 1,500,000 บาทเนี่ยนะครับอัตราดอกเบี้ยช่วง2ปีแรกจะอยู่ที่ร้อยละ 3.50 คำถามคือว่ามีระยะเวลาในการชำระคืนเนี่ยนานเท่าไหร่ ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็ส่งคำตอบใน Inbox ได้เลย มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนฉลองครบรอบ111ปีของการก่อตั้งธนาคารกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่เมื่อได้รับดอกเบี้ยแล้วเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับ ผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ว่านี่คือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ11เดือนนะครับซึ่งธนาคารจะให้ดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 1.61 ต่อปีหรือเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำก็จะอยู่ที่ร้อยละ 1.89 การเปิดบัญชีสามารถเปิดขั้นต่ำได้ตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไปนะครับผู้ที่สนใจจะฝากเงิน จะเป็นบุคคลธรรมดาก็ได้หรือว่าเป็นนิติบุคคลก็ได้นะครับสนใจก็สามารถฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับหมดเขตวันที่30 เมษายนนี้หรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ เว็บไซต์ของธนาคารออมสิน www.gsb.or.th หรือทาง GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 ก็ได้เช่นกันนะครับ ธนาคารออมสินครับได้ ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์นะครับซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลโดยจะมีสินเชื่อแบ่งออกเป็น2กลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกเป็นสินเชื่อสำหรับบุคคลและก็กลุ่มที่2สำหรับผู้ประกอบการนะครับวงเงินรวมทั้งหมดคือ 20,000 ล้านบาทด้วยกัน สำหรับสินเชื่อบุคคลก็จะแบ่งเป็นสินเชื่อบ้านออมสินเพื่อคนไทยกับสินเชื่อท็อปอัพนะครับแล้วก็สินเชื่อเพื่อผู้ประกอบการก็จะเป็นสินเชื่อ GSB D Home กระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็สินเชื่อ GSB D Home สร้างบ้านเพื่อคนไทยนะครับ สินเชื่อบุคคลก็คือสินเชื่อบ้านออมสินเพื่อคนไทยจะมีวงเงินกับสินเชื่อท็อปอัพนี่จะมีวงเงินรวมทั้งสิ้น 10,000 ล้านบาทนะครับซึ่งผู้ที่สนใจก็สามารถใช้สินเชื่อบ้านออมสินเพื่อคนไทยในการขอสินเชื่อเพื่อนำไปซื้อที่ดินพร้อมกับสิ่งปลูกสร้างห้องชุดหรือว่าปลูกสร้างที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองก็ได้นะครับวงเงินสินเชื่อรายละไม่เกิน7ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยช่วง3ปีแรกจะอยู่ที่ร้อยละ 2.95 นะครับแล้วก็มีระยะเวลาในการชำระคืนนาน40ปีด้วยกันโดยธนาคารได้มอบเงื่อนไขพิเศษครับมีสามารถที่จะผ่อนชำระต่ำในช่วง3ปีได้นะครับส่วนสินเชื่อท็อปอัพจะเป็นสินเชื่อที่ต่อยอดมาจากสินเชื่อ บ้านออมสินเพื่อคนไทยนะครับสินเชื่อท็อปอัพนั้นจะเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการ สินเชื่อเพื่อไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านหรือว่าสิ่งของจำเป็นในการเข้าอยู่อาศัยนะครับโดยธนาคารจะคิดดอกเบี้ยช่วง3ปีแรก อยู่ที่ร้อยละ 3.490 ต่อปีนะครับสามารถเลือกชำระ ค่างวดเป็นแบบผ่อนชำระต่ำได้เป็นเวลานาน3ปีด้วยกันโดยเงินต้น1ล้านบาทชำระเพียงเดือนละ 4,000 บาทเท่านั้นนะครับสินเชื่อทั้ง2ประเภทนี้สามารถยื่นขอสินเชื่อได้ที่ธนาคารออมสิน หมดเขตวันที่30ธันวาคมนี้นะครับหรือจนกว่าจำนวนวงเงินในโครงการจะหมดลงส่วนการจะทำนิติกรรมสัญญาต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่30มกราคมนี้นะครับ อันนี้เป็นกลุ่มของ บุคคลนะครับส่วนกลุ่มผู้ประกอบการก็จะมีสินเชื่อ GSB D Home กระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็สินเชื่อ GSB D Home สร้างบ้านเพื่อคนไทยนะครับซึ่งทั้งสองประเภทนี้จะมีวงเงินรวมกันเนี่ยประมาณ 10,000 ล้านบาทนะครับ สินเชื่อ GSB D Home กระตุ้นเศรษฐกิจจะเป็นสินเชื่อสำหรับให้ผู้ประกอบการนำไปใช้ในการลงทุนเช่นเป็นค่าที่ดินเป็นค่าก่อสร้างค่าพัฒนาสาธารณูปโภคหรือว่าเป็นเงินหมุนเวียนในกิจการก็ได้แต่ว่าต้องไม่ใช่เพื่อการเก็งกำไรที่ดินนะครับอัตราดอกเบี้ย ธนาคารจะคิดในช่วง2ปีแรกอยู่ที่ร้อยละ 3.99 ต่อปีนะครับ ส่วนสินเชื่ออีกประเภทหนึ่งคือสินเชื่อ GSB D Home สร้างบ้านเพื่อคนไทย สินเชื่อนี้จะเป็นการส่งเสริมผู้ประกอบการโครงการที่อยู่อาศัยเพื่อผู้มีรายได้น้อยนะครับโดยจะต้องมีราคาจำหน่ายยูนิตละไม่เกิน 1,500,000 บาทด้วยกันอัตราดอกเบี้ยช่วง2ปีแรกจะอยู่ที่ร้อยละ 3.50 นะครับไม่มีการจำกัดวงเงินสินเชื่อแล้วก็ระยะเวลาในการขอสินเชื่อระยะเวลาในการคืน ก็ไม่เกิน4ปีนะครับ ซึ่งธนาคารออมสินได้มอบสิทธิพิเศษครับในการไม่คิดค่าธรรมเนียม Front and Free แล้วก็ Prepayment Free โดยผู้ประกอบการที่สนใจเนี่ยสามารถยื่นขอสินเชื่อกับธนาคารออมสินได้แล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 17 เมษายนเป็นต้นไปส่วนการจัดทำ นิติกรรมสัญญาต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 30 ธันวาคม 2568 นะครับสนใจก็ติดต่อหรือว่าติดตามดูรายละเอียดเพิ่มเติมผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสินได้เลยนะครับ www.gsb.or.th หรือจะสอบถามโดยตรงก็ ที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 ก็ได้เช่นกันนะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพ.กระทรวงคมนาคมนะครับจะทำการปรับปรุงผิวการจราจร บริเวณด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษ เฉลิมมหานครบริเวณด่านดินแดงนะครับดังนั้นจึงมีความจำเป็นจะต้องปิดช่องทางการจราจรและเบี่ยงการจราจร ในระหว่างวันที่ 22 เมษายนถึงวันที่ 28 เมษายนนะครับเวลา 21 น.ถึง 4 น.ทุกวัน โดยจะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ วันที่ 22 เมษายนเนี่ยจะปิดช่องทางการจราจรบริเวณหน้าด่านดินแดงในช่องทางที่ 8 ช่องทางที่ 9 แล้วก็ช่องทางที่ 10 หลังจากนั้นวันที่ 23 เมษายนนะครับจะปิดช่องทางการจราจรหน้าด่านดินแดงช่องทางที่ 6 แล้วก็ช่องทางที่ 7 วันต่อมาวันที่ 24 เมษายนนะครับจะปิดช่องทางการจราจรช่องทางที่ 3 ช่องทางที่ 4 และก็ช่องทางที่ 5 วันที่ 25 เมษายนนะครับจะปิดการจราจรช่องทางที่ 1 แล้วก็ช่องทางที่ 2 วันที่ 26 เมษายนจะปิดการจราจรช่องทางที่ 3 แล้วก็ช่องทางที่ 4 แล้วก็ช่องทางที่ 5 ด้วยนะครับวันที่ 27 เมษายนจะปิดช่องทางการจราจรช่องทางที่ 6 แล้วก็ช่องทางที่ 7 วันที่ 28 เมษายนจะปิด ช่องทางการจราจรช่องทางที่ 8 แล้วก็ช่องทางที่ 9 แล้วก็ช่องทางที่ 10 นะครับซึ่งการทางพิเศษได้มีการติดตั้งป้ายเตือนก่อนจะถึงพื้นที่ดำเนินการแล้วก็ติดตั้งไฟสัญญาณต่างๆตลอดจนป้ายประชาสัมพันธ์การเบี่ยงช่องทางการจราจรพร้อมกับไฟวับวาบเพื่อเป็นการให้สัญญาณกับผู้ใช้ทางพิเศษได้ทราบเป็นการล่วงหน้าแล้วนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยการทางพิเศษต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ธนาคารออมสินครับร่วมฉลอง การก่อตั้งธนาคารครบรอบ111ปีนะครับด้วยการมอบโชค กับสลากออมสินพิเศษ1ปีโดยมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลที่1มูลค่าถึง111ล้านบาทด้วยกันนะครับผู้ที่สนใจจะต้องออมเงินกับสลากออมสินพิเศษ1ปีซึ่งจะมีให้เลือกออมทั้งแบบที่เป็นใบสลากแล้วก็แบบดิจิตอลนะครับโดยสามารถออมได้ตั้งแต่วันที่1เมษายนที่ผ่านมานะครับจนถึงวันที่15พฤษภาคมนี้ในราคาหน่วยละ100บาท ซึ่งการออกรางวัลจะมีขึ้นในวันที่16พฤษภาคมนั้นนะครับ16พฤษภาคม2567นะครับสำหรับ สลากออมสินพิเศษ1ปีเมื่ออายุสลากครบแล้วเนี่ยนะครับยังจะได้ดอกเบี้ยคืนในอัตรา หน่วยละ35สตางค์นะครับซึ่งดอกเบี้ยและเงินรางวัลที่ได้รับนั้นไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับสนใจก็สามารถออมผ่านทางธนาคารออมสินทุกสาขาหรือว่าจะผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้นะครับหรือว่าจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็ เข้าไปดูได้ทาง GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์1115อันนี้ติดต่อโดยตรงนะครับแต่ถ้าเกิดจะดูข้อมูลก็เข้าไปทางเว็บไซต์ www.gsb.or.th ก็ได้นะครับเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับ เอาละครับช่วงนี้ช่วงเล่าอนาคตครับเราไปพูดคุยกันเรื่องของ PM 2.5 ในอาคารกับกลางแจ้งเป็นอย่างไรพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ธรรมรัตน์พุทธไทยอาจารย์ประจำคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับแตกต่างกันยังไงอาจารย์ภายในกับภายนอกอาคารอาจารย์
จริงๆภายในกับภายนอก ตามข่าวที่ทางเจ้าหน้าที่แจ้งมานะครับ
ครับ
ผมก็ลองไปอ่านดูแล้วนะครับส่วนใหญ่เนี่ยภายในกับภายนอกเนี่ยมันก็จะต่างกันตรง ข้างนอกเนี่ยมันจะมีอากาศแบบว่ามันจะมีลม ถูกไหมครับมันจะมีลมมันถ่ายเท
ใช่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 
นะครับเมื่อมันมีลมถ่ายเทเนี่ยมันก็สามารถ ทำให้PM 2.5 เนี่ยมันก็หายไปจากพื้นที่ตรงนั้นได้
ครับ
นะครับเพราะภายในเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นบ้านที่อยู่ในเมืองหนาว นะครับที่ผมอ่านดูเนี่ยเป็นบ้านที่อยู่ในเมืองหนาวก็หมายความว่า
อืม อากาศมันกดเหรอฮะ
ไม่ใช่อย่างนั้นครับหมายถึงว่า เวลามันมี PM 2.5 แล้วเนี่ย นะครับบ้านเมืองหนาวเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะปิด หมายถึงว่า
เขาไม่ให้อากาศข้างนอกเข้ามาเพราะมันหนาว
เขาจะ ใช่ใช่ครับเพราะฉะนั้นการสะสมเนี่ย
อ๋อ
นะครับมันก็เกิดขึ้นแบบ คือมันไม่หายไปไหนมันก็วนเวียนอยู่ในนั้น
ครับ
นะครับยิ่งใช้พวกสเปรย์พวก น้ำหอมหรือว่าผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่เป็นสเปรย์เนี่ย นะครับก็ยิ่งทำให้เพิ่มปริมาณของ PM 2.5 ได้มากขึ้นหมายถึงว่ามันจะทำให้ฝุ่นเนี่ยมันแบบฟุ้งอยู่ในอากาศได้มากขึ้น
ครับ
ครับแล้วก็ แต่ว่าใน พื้นที่ที่เป็น ระบบปิดเนี่ยของต่างประเทศเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นเขาใช้ เครื่องฟอกอากาศเท่าไหร่เพราะว่าหนึ่งเนี่ย
อืม
นะครับในหลายๆประเทศเนี่ยอากาศเขาดีอยู่แล้ว
ฮะฮะฮะ
นะครับเขาก็ไม่จำเป็นต้องใช้แต่เขาลืมว่าการสะสมที่อยู่ภายในเนี่ยมันจะมีค่อนข้างมาก
ครับ
นะครับมากกว่าภายนอกเพราะข้างนอกเนี่ยมัน มีอากาศถ่ายเทได้ดีกว่า นะครับเมื่อเวลามีลมหรือว่ามีความชื้นเนี่ย นะครับความชื้นสูงๆเนี่ยที่มัน ถ่ายเทได้เนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ปริมาณ 2.5 PM 2.5 เนี่ย มันมีเขาเรียกว่ามีการหายไป นะครับจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง นะครับอย่างจะเห็นว่า
อ๋อ
วันไหนที่ อากาศค่อนข้างนิ่งเนี่ยในกรุงเทพเนี่ย ปริมาณสะสมเนี่ยจะเยอะมากแต่วันไหนเนี่ยที่เริ่มมีลมเข้ามา
ครับ อืม
หรือว่าเริ่มมีฝนเข้ามาเนี่ยนะครับ ฝนเนี่ยมันมากับลมอยู่แล้วนะครับก็
ใช่ใช่
อากาศเนี่ยมันก็จะดีขึ้นตามลำดับนะครับ
ครับ
คือถ้า ครับผม
เชิญต่อฮะอาจารย์เชิญต่อฮะ
คือถ้าอากาศมันนิ่งเนี่ยนะครับเหมือนระบบปิดที่อยู่ภายในบ้านเนี่ยเพราะฉะนั้นการสะสมมันก็เพิ่มมันก็อยู่อย่างนั้นนะครับมันไม่หายไปไหน
อืม
ครับผม
ครับ
ฮะแต่ว่า บ้านที่อยู่ในเมืองร้อนเนี่ยผมว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเปิดบ้านนะครับระบายอากาศ
ใช่
ระบายความร้อนด้วยเพราะฉะนั้นปริมาณฝุ่นเนี่ยมันก็มีการถ่ายเท นะครับไม่ได้มีสะสมอยู่ภายในตลอดเวลาเหมือนบ้านที่อยู่ในเมืองหนาวนะครับครับผม
หมายถึงว่าเข้ามาแล้วก็ออกไปถูกไหมเพราะมันเล็กมากเนี่ยอาจารย์
ใช่ใช่ครับมันคือมันอยู่ได้ทุกที่ครับมันเข้ามาตรงไหนก็ได้แต่ว่าบ้านเมืองร้อนเนี่ย
ใช่ใช่ ครับ
คือเราตื่นเช้ามาเนี่ยเราก็ต้องเปิดหน้าต่างแล้วเปิดประตูแล้ว
ฮะ
นะครับประตูบ้านเมืองร้อนเนี่ยจะมีเยอะ
แต่อาจจะยกเว้นช่วงนี้ไหมอาจารย์มันร้อนก็ปิดซะหน่อยไม่ให้อากาศร้อนเข้าบ้าน
นะครับ ใช่ใช่ครับก็คือเปิดแอร์แล้วก็ ปิดประตูเราก็เปิดพัดลมมันก็เย็น
ครับ
แต่ว่า คนที่อยู่ผมว่าคนที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยที่อยู่เฉพาะในเมืองใหญ่เนี่ย
อืม
ผมว่าจะคุ้นเคยกับเครื่องฟอกอากาศมากมากกว่า
ฮะ
นะครับเราก็เปิดเครื่องฟอกอากาศช่วยด้วย นะครับในการนอน นะครับหรือว่าการใช้ชีวิตปกตินะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าปริมาณ PM 2.5 ในอากาศมันไม่มีแบบมันปริมาณมันน้อยมากเนี่ยเราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแบบว่าเปิดเครื่องฟอกอากาศนะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเราอยู่ในระบบเปิดอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีความจำเป็นขนาดนั้นครับผม
ครับเอาอย่างนี้อาจารย์ จากพฤติกรรมการนอนเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ มันร้อนก็ร้อนนะฮะแต่ว่าผมจะไม่พยายามไม่นอนห้องแอร์เพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องของ โรคไซนัสอะไรพวกนี้พยายามที่จะนอนพัดลมแล้วก็เปิดให้อากาศมัน flow ไปเนี่ยถ้าอย่างนี้ไม่มีปัญหาใช่ไหมฮะกับ PM 2.5
ผมว่าอันนี้น่ากังวลกว่า
อ้าว
<laughs> ถ้าเปิดแล้วก็ให้มันโฟลว์ไปเนี่ยเพราะ
ต้องให้ flow
บางวันที่ PM 2.5 มันสะสมเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเวลากลางคืนเนี่ยบางช่วงเวลาอาจจะมากกว่ากลางวัน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เหมือนได้รับ ปริมาณ PM 2.5 ไปด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเราเป็นระบบปิดเนี่ย
ฮะฮะ
แอร์เนี่ยมัน
มีฟอกอากาศ
มีฟอกอากาศนะครับไอ้นี่จะช่วยเราได้ถ้าบ้านเราอยู่ในเมืองนะครับแต่ว่าถ้าบ้านต่างจังหวัดอะผมว่าไม่เป็นไร
อืม มันมีลมสิฮะอาจารย์ตอนคืน
นะครับ ใช่ครับ มันคือมันจะค่อนข้างอันตรายสำหรับคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมือง นะครับแต่ว่าถ้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเปิดพัดลมนอนเนี่ยไม่มีปัญหาครับเพราะว่าปริมาณ
ฮะ อืม
PM 2.5 มันไม่ได้เยอะเหมือนในเมืองครับผม
ฮะ ของผมยังมีต้นไม้น่าจะเป็นประมาณชานเมืองนี้น่าจะโอเคไหมฮะอาจารย์
น่าจะพอได้ครับพอได้แต่ว่า
พอได้ <laughs> ประมาณศาลายานั่นแหละประมาณนั้นแหละ
อ๋อขอแต่ว่าแนะนำให้มีว่า ให้มีเครื่องแบบว่าตรวจ PM 2.5 แบบเล็กๆว่าปริมาณมันอยู่เท่าไหร่ก็พอใช้ได้ในระดับหนึ่งครับ
ฮะฮะฮะ อ๋อครับเพราะฉะนั้นการออกแบบสไตล์ไลฟ์สไตล์ของตัวเองเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าเราจำเป็นต้องสัมผัสกับมันหรือเปล่าหรือว่าไม่จำเป็นต้องสัมผัสกับมันแต่ถ้าเกิดจะเอาให้อย่างเข้าใจง่ายๆเนี่ยถ้าต้องใช้ชีวิตในเมืองเอาในเมืองก่อนฮะอาจารย์เดินทางตอนเช้าเข้ามาทำงานในเมืองจะเดินรถไฟด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจำเป็นต้องระวังในอาคารไหมฮะอาจารย์ฮะ
ไม่จำเป็นครับเพราะว่าในอาคารส่วนใหญ่เนี่ยเขามีเครื่องปรับอากาศ
ไม่จำเป็นนะฮะ อ่าใช่ครับ
เครื่องปรับอากาศเนี่ยมันก็ช่วยฟอกอากาศไปในตัว
ครับ
เขามีแผ่น
ฟิลเตอร์ใช่ไหมฮะ
กรองอากาศฟิลเตอร์มีอะไรพวกนี้ครับก็ช่วย
อืม
ได้ไปในตัวครับผมอันนั้นไม่น่ากังวล
อ่าครับครับ
ครับ แต่ว่าอยู่ข้างนอกอะน่ากังวลมากกว่าเพราะว่าเราอาจจะต้องใช้หน้ากากอนามัยช่วย
อ๋อ หมายถึงคนที่ทำงานด้านนอกนะฮะจะเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างเป็นพี่ๆที่กวาดขยะอยู่อะไรก็แล้วแต่นะฮะทำนองนั้น
ครับผม ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับต้องใช้หน้ากากอนามัยช่วยครับผม
ครับโอ้แต่มันจะหายใจลำบากเหมือนกันนะอาจารย์
ก็ผมว่าเริ่มชินแล้วนะ <laughs> สำหรับผมเนี่ยผมเริ่มชินแล้วใส่มาประมาณ3 ปีใช่ไหมฮะ
โอ้โห
ตอนนี้
<laughs> อันนั้นนะครับ
ใส่มาเริ่มชินแล้วครับ
ครับ
ตั้งแต่โควิดนะครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่ถอดเลยนะฮะยังเป็นนิสัยไปแล้วว่างั้นเถอะ
ครับผม ใช่ใช่ครับใช่ครับ
สบายใจกว่านะครับอ่ะเอาละครับวันนี้รบกวนอาจารย์แค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ธรรมรัตน์พุทธไทยนะครับอาจารย์คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ที่ยกตัวอย่างมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยเพราะว่าของเขาจะมีอาคารพื้นที่กว้างนะครับแล้วก็ มีต้นไม้สองข้างทางร่มรื่นครับร่มรื่นแล้วก็มีอาคารซึ่งค่อนข้างจะออกแบบสอดคล้องกับลักษณะพื้นที่ที่สำคัญเนี่ยยังมีป่าอยู่ในมหาวิทยาลัยด้วยนะครับอันนี้ใครว่างๆก็ลองไปดูแล้วกันนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าอนาคตผมไป เฉลยคำถามวันนี้ถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อ GSBD Home สร้างบ้านเพื่อคนไทยเนี่ยนะครับเป็นสินเชื่อที่ธนาคารออมสินต้องการจะส่งเสริมผู้ประกอบการที่ทำโครงการที่อยู่อาศัยเพื่อผู้มีรายได้น้อยซึ่ง ราคาที่จำหน่ายเนี่ยจะต้องมีราคายูนิตละไม่เกิน 1,500,000 บาทนะครับธนาคารจะคิดดอกเบี้ย สำหรับผู้ประกอบการเนี่ยนะครับ เป็นแบบคงที่ช่วง2ปีแรกอยู่ที่ร้อยละ 3.50 ต่อปีคำถามคือว่ามีระยะเวลาในการชำระคืนเนี่ยนานเท่าไหร่คำตอบคือ4ปีนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันจันทร์หน้าครับ กลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ แต่ไม่ใช่แค่ออมสินที่อยากขอบคุณนะคะ ยังมีป้าศรีลุงสมศักดิ์น้าสมใจ น้องตะวัน พี่แอด พี่แดง ที่ฝากขอบคุณมาด้วยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆด้วยครับ ขอบคุณครับ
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 แค่เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
เล่าสู่กันฟัง สัพเพเหระสารพัดเรื่องน่ารู้กับพีรพัฒน์วัฒนาภิรมย์ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์หลังข่าวเวลาบ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นทาง FM 92.5 MHz
น้องน้องมาทำงานใหม่เหรอเราอะ
ครับพี่ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
งานที่นี่มันหนักนะ ไม่ไหวบอกพี่นะ พี่มียาดี
อุ้ยพี่นี่มันยาเสพติดนี่นาไม่เอาอะครับผมมีครอบครัวที่ต้องดูแลไม่อยากไปใช้ชีวิตในคุกหรอกครับแรงงานยุคใหม่เขาห่างไกลยาเสพติดกันแล้วพี่
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย และเครือข่ายทั่วประเทศ เสนอข่าวต้นชั่วโมง รู้เร็ว รู้จริงเกาะติดทุกสถานการณ์
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 16 นาฬิกากับชโลธรจันยาครับ นายกรัฐมนตรีเปิดเผย พูดคุยกับเลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติ เรื่องการยกระดับความเป็นอยู่ที่ดีให้ประชาชนในจังหวัดภูเก็ต อีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดครับ
กรมประชาสัมพันธ์ร่วมกับกรุงเทพมหานคร ขอเชิญร่วมกิจกรรมดนตรีในสวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ ครั้งที่ 2 พบกับศิลปินแชมป์เพลงเอกทัศน์กิติทัศน์แบงค์เฉลิมรัตน์เซมพานุรุตโอชุติมา และวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์ อาทิตย์ที่ 28 เมษายนนี้ ณ สวนวชิระเบญจทัศน์หรือสวนรถไฟ กรุงเทพมหานคร ตั้งแต่ 17 นาฬิกาเป็นต้นไป
ถนนดนตรีไลฟ์เมษาย